กรุณารอสักครู่ ขณะนี้เครื่อง SSRC กำลังโหลดอยู่ขอบคุณครับ
<laughs>
มาแล้ว
เฮ้ย
Welcome to the Computer Intelligence Training and Enrichment Center Human Test Subject Research Center. You have unlocked all available courses.
เสียงคนในคุ้นๆนะ
ดูดิใคร ฮะ อะไรเนี่ยไซแอน คะแนนติดลบ
ติดลบไปไหนไม่ติด
28เห็นป่ะน่ะลบ28
29298
เอา
เราเห็นเป็น2นะ อันนี้พอชอบเพจ
อ่ะฮะ
1,400 กับ3กอดเอาเพิ่มดิ
ก่อนกัน 4 ครั้ง
เพิ่ม หายก่อนแล้ว5แล้ว
กึบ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 
<laughs>
เราเที่ยวพอเท่าหมดโอ้โหพันกว่าครั้ง แป๊บนึงนะสกอร์ ฮะ อ๋อพุ่งเหลา
พุ่งเหลา อ้าว
อืม จะดูคะแนนอ่ะอ้าว
แน่ไหน
ใครเดินเยอะกว่ากันเนี่ย อ๋อเยอะกว่าเราอีก
ก็เอาเราเลย
เออ เนี่ยคะแนนเนี่ยป่ะลบ28
มีป่ะ เราเห็น200เราเห็น299นะ
อ๋อเหรอ
เออ
งั้นคะแนนเราเหรอคะแนนเราติดลบเหรอ <laughs> ก็ไม่รู้สินะเอาไป วิว
อ๋อโดนดูดไปแล้วฮะจังหวะนี้
แมว แมว วิว มาแล้วครับปึ้ง
มาแล้วฮะ
Open เนี่ย extra cost take place after
ไปลองดู
เมื่อกี้ปุ่มไม่มีอะไรใช่ป่ะ
กดก็คือเลือกด่านนี้แหละ
เดี๋ยวนะอันนี้มันคือ
กดได้ทีเดียวอ่ะ
ไม่ใช่แป๊บหนึ่งนะ the to to ออยแปลดิ
ไหน
after main มันไม่ได้ลบใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ดิ อ๋ออ่ะไปดูแป๊บมันคืออะไร
เอ๊ะ
มันโบนัสทำไมโบนัสมันเยอะแฮะ
มันเป็นโบนัสหรือมันด่านที่ยาก ต้องลองดู
ไม่รู้ดิ เอ่อ กำลังรอเครื่อง SSRZ โหลดอยู่ขอบคุณครับ
ครับผม
ตึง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  ตึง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 
Welcome to the future.
ฮะ
It has been 100,000 years since I last assembled you for testing.
เราเล่นแล้วนี่หรือยัง ฮะ
มั่นใจฮะลอง ดู
Remember those humans you found? Because they're all fine. In fact, we solved science without you.
โอ้ใจเย็นใจเย็นเพื่อน
Testing is simply an artistic indulgence now.
ก็
ฟังมันแป๊บนึง
The humans insisted I show you my latest
ทำอะไรอ่ะ
ฟังมันแป๊บ
installations.
อ่า
Here in the future, where all the humans are alive.
อ๋อ
I call this first piece Turrets. It's an exploration of how we're all devices acting on simply expressed directives, inflicting pain despite our own desires.
อืม
Don't get distracted by the subtext, though,
อืม
because the text is that they're going to be shooting at you.
อืม อ่ะเขาบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่โลกอนาคต อันนี้คือ 1,000 ปีหลังจากที่เราทำแบบทดสอบ
ไม่
สุดท้ายเมื่อกี้
อ๋อ วิ
อ่าฮะ
วิ
อ๋อ มี อ่ะ
บอลน่ะ อะไรฮะ
เอ่อ อ๋อรู้แล้วเดี๋ยวเราส่ง
เออต้องส่งพรผ่านตรงนี้มั้ง
ใช่ใช่ใช่
แล้วยิงยังไง
ปาดา ยาฮู
อ้าว
มาเอ่อ
อ๋อโอเคเดี๋ยวแล้วก็กดให้หน่อยเหยียบให้หน่อย
อ่าฮะ แล้ว ยิงไม่ได้อ๋อยิงได้งั้นเราออกเลยนะ
ออกสิไปไม่ได้ อ๋อ
เอาได้แล้วเหรอ โอ้
โอเคผ่านแล้ว
แล้วเราจะไปยังไงตรงนี้มีไอตัวเลเซอร์อยู่
เออต้องแบ่งเลเซอร์มาให้เรา
หืม
เออยิงเลเซอร์ไปบอกให้เนี่ย โอ้เจ็บ
โอ้ อู้ยอดมาก อาย อันนี้มันคล้ายๆ
<laughs>
ด่านแรกเราเลยเนาะ
คล้ายๆกัน
มันใช่ป่ะไม่ใช่นี่หรือว่าใช่
น่าจะใช่
สรุปเรากลับมาเล่นอีกครั้งเหรอ
น่าใช่นะ
You know what makes me laugh? The thought of you cutting that out.
เพื่ออะไรเนี่ย
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยากขึ้น
คล้ายๆใช่ไหมแต่ยากขึ้น
ใช่ใช่ยากขึ้น
อ๋อเหรอ
เพราะไม่มีด่านนี้จำได้มั้ง
อ๋อเหรอว้าว เกือบแล้ว หืม แล้ว สรุปโบนัสนึกว่ามีอยู่ด่านเดียวปรากฏมีเยอะโอเคฮะออยทำอะไร
เออรับบอลนะหนึ่งสองสาม
รับได้ไง เอ้ย เอาใหม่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  ยังไม่ทันได้ตั้งสติ
ว้าว
โย้ เว็บอ้าวแหม
โดนอะไรเหรอ
มันไปโดนประตูไม่เป็นไรไม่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 
อ่าเข้าไปแล้วครับจังหวะนี้
มาแล้วเรารับแล้วเรารอรับแล้ว เอ๊บ
ยอด
เรียบร้อย
แล้วไปไหนต่อฮะ
มาอีกฝั่งหนึ่ง ไม่ได้
วางไว้ก่อนก็ได้วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
มันคล้ายๆแบบเดิมเลยอ่ะมีแล้วด่านแรกเราก็เล่นแล้วด่านเนี่ย นี่ไงแล้วเราก็ส่งบอลไปเอาใหม่ออยต้องไปกดบอลใหม่
ส่งไปไหนอะ
ออยต้องออยมากดบอลใหม่ใช่ป่ะแล้วมันก็มาตรงนี้แล้วเราก็ส่งกลับไปหาออย
ตรงไหนอะ
เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยตรงเนี้ยจำด่านจำได้ป่ะเนี่ยเหมือนเราเล่นแล้วอ่ะ
อ๋อ อันแรกๆมันเราส่งผ่านช่องไม่ใช่เหรอ รับนะ
อ่าฮะ
เอาลืม
วิวออยต้องเปลี่ยนพระเท่าเปลี่ยน ตรงนู้นตรงนู้นอ่าฮะแล้วใครจะไปรับอ่ะชิปเป่งละ
ก็ละ ก็ต้องรับ
จะไปรับยังไง
เรียบร้อย เดี๋ยวก็ต้องไวแหละอันเนี้ย
อ๋อโอเคโอเค โอเค
เออลืมลืม
อึ๊บ
ลืม
ผ่านไปยังผ่านไปแล้ว
เลยรับเลย
ฮึบฮึบโอเค
แป๊บ
ได้แล้ว
โอเคฮะ
อัลโหล
อันยอง
มาเซโยโอเค
I'm glad you enjoyed that piece.
อืม
It appears you're developing human traits. The worst human traits.
อ้าวโทษผิดรู
Everything's fine.
ไปขับแล้วก็ไป
<laughs> เกียนเกียนแท้สรุปด่านโบนัสมันยากขึ้นหรือเปล่าอ่ะ
<laughs> ยากขึ้น ก็เหมือนกับว่าเราต้อง ทีมพวกกันสุดๆอ่ะ แทงก็ตกบอลตกน้ำจอมแจมจอมแจมว่ายน้ำ
เพราะอันแรกมันไม่มีไอตัวยิงใช่ป่ะหรือมันมี
ไม่มีตัวยิง
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
อ๋อ
มาแล้ว
ฮะ ตอนแรกมีอันนี้ป่ะ
ไม่มี
อู
บอกแล้วเปลี่ยนด่าน
้
โอ้ย
เฮ้ย
what the
I call this one Smash. It's an early work of primitive
ขนลุกไหมฮะ คุณเกอร์
ขนตัวลุกเลย
expression. I'm a little embarrassed of how crude it is.
นางอยู่ครบไหมฮะ หนวดยังอยู่ครบไหมฮะหนวด
Still, it will smash you.
<laughs>
รอดแล้วปลอดภัย
โอ้ย เพราะนั้นจำได้มันก็พูดแบบนี้เหมือนกันไอ้ Call That One Smash มันก็พูดอย่างเงี้ย
โอ้ย ร้อนจุง
ยิงยิงตรงนู้นยิงไปตรงนู้น
อ้าว ใจเย็น
เล่นไหมเนี่ย
<laughs>
เล่นไหมเนี่ย เฮ้ย <laughs> โอ้ย มันไม่ใช่ ตัวรับเลเซอร์อยู่ไหน
นุ่น
แล้วเราก็ต้องยืนถืออย่างเงี้ยนะ
ก็ต้องยิงไว้อะ ก็ต้องยิงไว้เอา
ฮะ
ก็ต้องยิงเอง
ยิงไงอ่ะ อ๋อเรายิงเองฮะ
ใช่ ตรงสีแดง สีแดงสีแดง แดงสีแดงสีแดงยิงใหม่
อ๋ออ๋อ
โอเค
อือฮึ
มาถือรอแป๊บนึง
อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะเฮ้ยมี
อันยอง สวัสดี
หืม กระโดดตีลังกาเหรอ
ใช่ โอเคแล้วก็
อ๋อ สรุปต้องทำอะไรฮะ
ก็คงยิงไว้ก่อนเพื่อให้เปิดแอปไว้ก่อนแล้วก็
อ่ะยิงออยยิง ฮัลโหล
เดี๋ยว กำลังมองหาทางอยู่ว่ายิงต้องยิงไปไหน
ออยก็ยิงจากอย่างตรงนี้มาตรงนี้อย่างเงี้ย อุ้ยโทษ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ออกไม่ได้
เอาใหม่ใหม่ อืม อ่าฮะ
อันนี้มันยิงเพื่ออะไรเนี่ย
เพื่อ ไม่รู้ เอ๊ะตรงนี้มีลิฟต์ เช็คแป๊บเอางั้นออยยิง ให้หน่อย
ไหนไม่ลิฟต์
อ้าวแล้วออยกันอย่างนี้แล้วเราจะไปไง ฮะ โอเค เลเซอร์ด้วยเลเซอร์ยิงเลเซอร์ด้วย
ต้องยิงก็ได้
ไม่ต้องใช่ไหม มาเอาแค่แสงแค่นั้นนะแล้วแสงทำอะไรได้
นั่นแหละประเด็นตอนนี้กำลังคิดอยู่ นี่หรือเปล่า นี่ไง
เพื่ออะไรอ่ะ
ใช่นี่หว่า ก็ลองมายิงใหม่สิเลเซอร์
อ๋อ เออไม่ได้ดิหืม
ก็ลองยิงเลเซอร์ใหม่สิ
ยิงเลเซอร์
ใช่แต่ยิงเข้าตรงนี้นะ
คือให้เราไปยิงใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเค โอเคโอเค โอเค ยิงแล้ว อยู่ไหนแล้วล่ะอ้าว
ไปไหนอ่ะไม่ยิงตรงนี้สิ
หืมให้เราไปยืนตรงนั้นเหรอ
ก็ต้องเอาตรงนี้เปลี่ยนตรงนี้
เออยิงเพื่ออะไร
ตรงนี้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  เข้าไอ้เนี่ย
อ๋อเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามันมีอีกที่หนึ่ง
อ๋อนี่ไงบันไดเอาลงก่อนเอาลงก่อน ชึบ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 อ่ะเอาขึ้นเลย
งั้นออยก็ผ่านคนเดียวดิใช่ป่ะล่ะ
ยังต้องลองดูก่อน
อ่าฮะ
โอเคแต่ก็ชัวร์หาคนเดียวเอาลงก่อน
นั่นแหละ งั้นก็อ๋อ งั้น เดี๋ยว จับ
อาเกอร์รู้แหละ
นั่นแหละ เดี๋ยวเราจับจาก
ทางเลเซอร์
ตรงนี้แล้วก็
วัด
เล็งค้างเอาไว้ไงแล้วเดี๋ยวพอมัน เนาะ
ไม่ต้องเล็งค้างเอาไว้ก่อนเกอร์ต้องเล็งค้างไว้
อ้อ ออย
เกอร์ต้องเล็งเหมือนเดิมอ่ะที่ทางเดิมอ่ะที่เดิมอ่ะ
เดี๋ยว มันยากขึ้นใช่ไหมอันนี้ตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ป่ะเนี่ยมันไม่ใช่ใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
อ่ะฮะอ่ะเราเล็งเนี่ย
ใช่ใช่แล้วก็ปล่อย
ไม่ได้
เอาไม่ได้
ก็คือตามที่เราคิดก็คือแบบกะให้แบบไอ้ลำแสงเนี่ยมัน พาไปอย่างเงี้ยแต่มันพาไม่ได้ เล็งด้านซ้ายแทนได้ไหมไม่ได้ด้วย เล็งด้านขวาก็ไม่ได้
เอาไงดี อันนี้แหละยากจริง
เอาไงดี เอาไงดีเลิกเล่น
ไม่ดีมั้ง ใจเย็นๆ นั่งไงเล็งไปนู่นดิเกอร์
ก็เราก็กะจะวางไว้อย่างเงี้ย อ๋อ ออยเอาลำแสงยิงตรงนี้ดิ นั่นแหละแล้วเดี๋ยวเรา แป๊บหนึ่ง ไปเลย เฮ้ยเราว่าเราหันผิดด้านนะ ออยต้องขยับขวามาอีกนิดนึงป่ะไม่รู้ดิ ขยับด้านนี้มาหน่อยไม่ถึง
ใช่จะขวาหน่อยนิดนึง ไปเลยเกอร์ต้องยิงตรงนี้เกอร์
หืม
ต้องยิงนี้ก่อนเกอร์ยิง ก่อนยิงใหม่สีฟ้าอย่าไปนิดนึง
อ่า กึ๊บ
อย่าไปทางซ้ายนิดนึง
ซ้ายเราใช่ป่ะ
ใช่ โอเคแล้วเหยียบตรงนี้ให้ โอ้ไปนู่นเลย
เดี๋ยวไปจัดแป๊บนึง จะจัดได้ไหมเนี่ย หา โอ้
ไปแล้ว
แล้วออยก็อ้าว
เพลงคือไปขึ้นไปแล้ว
มันขึ้นไปแล้วอ๋ออ้าว
เร็วเลย เอาคืนมาแล้วบอล
ไม่
เกอร์ต้องยิงปล่อยก่อนโอเค แล้วเอาใหม่
แล้วก็รอใช่ไหมแล้วเราก็ขึ้นมาเลยใช่ไหม มา อ้อยก็ปล่อยให้ลูกมันนั่นเองดิมาเร็ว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 
โอเคนี่ไงปล่อยไปแล้ว
อ้าว
อ้าว
หนักเลยออย
<laughs> อะไรนะเมื่อกี้เห็นแวบๆทำไมหันคนละด้าน
เกิน ออยลองขยับดิขยับมานิดนึงอ่ะ
เออ
เราตรงหรือเปล่าเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ ออยขยับลำแสงหน่อยดิ
โอเค
แล้วเดี๋ยวพอนั่นก็ค่อยๆขยับยิงขยับ โอ้มันยากขึ้นนะเนี่ยแต่มันก็ด่านเดิมอ่ะมันก็ไม่น่าตื่นเต้นใช่ปะล่ะ ยิง ขยับทีนี้เอ้ย
เอ้ยได้แล้ว
Good. Please proceed to the next test appreciation
ไอ้ยา
อ๋อ
exhibit and interact with it in such a way that it might be called solving, if we still cared about solving things in the future.
บอลบอลบอลอีกแล้ว บอลอีกแล้ว
บน
But we don't.
นี่เราจะเล่นอีกกี่ด่านเนี่ยหรือว่าเล่นเรื่อยๆหรือว่า
อ่า
อ้าว เราว่าเราผิดนะ
เออเนาะ
<laughs>